สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ก็มาในว่ากันเรื่อง นะครับ ใบงานที่ 6 นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของคำสั่ง resource นะครับคำสั่ง resource ก็คือเป็น คำสั่งที่ใช้ในการ เพิ่มค่า นะครับ เพิ่มค่าและลดค่านะครับตามคำสั่งตัวแปรที่เรากำหนดไป นะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งนะครับ ครูขอรันดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งในการลดค่านะครับลดค่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนะครับมีการประกาศ นะครับชนิดตัวแปรเป็นจำนวนเป็น int ก็คือจำนวนเต็มนะครับ ตัวแปร a ตั้งชื่อตัวแปร a ให้ค่า คงที่เท่ากับ 1 หรือค่าคงตัวเท่ากับ 1 b ให้ค่าคงที่ค่าคงตัวเท่ากับ 2 c ให้ค่าคงที่หรือค่าคงตัวเท่ากับ 3 d เท่ากับ 4 e เท่ากับ 5 อันนี้แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรนะครับที่ เป็นฟังก์ชันที่ เหมือนทำหน้าที่คล้ายๆกับฟังก์ชันนะครับ ที่เขากำหนดมาเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ตั้งชื่อเองนะครับ โดยเขาจะกำหนดมานะครับ resource ก็คือการเพิ่มและการ ลดค่านะครับโดยการเพิ่มและการลดค่านั้นก็จะมี นะครับรูปแบบการทำงานสัญลักษณ์เนี่ยฮะเครื่องหมายบวก2ตัวนะครับถ้าอยู่ด้านหลังของตัวแปร นะครับของตัวแปรของเรา นะครับ ถ้าอยู่ด้านหลังของตัวแปรเป็นการลดค่าแต่ถ้าอยู่ด้านหน้าตัวแปรนั้นจะเป็นการ เพิ่มค่า นะครับ อย่างนี้นะครับ resource เขาจะมีค่าของ ค่าเริ่มต้นของเขาเลยคือ1นะครับ1ถ้าเกิดว่าเรา นะครับถ้าเกิดว่าเราลดนะครับ ลดค่านะครับลดค่าลงไป1นะครับเกิดอะไรขึ้นผลรันนักเรียนคงพอจะเดาออกไหมครับ มีค่าอยู่1นะครับแต่เราก็ ไม่ได้ถูกเพิ่มแต่ถูกลดไปนักเรียนคิดว่ามันจะค่ามันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ ก็จะเป็น1เพราะอะไรเพราะว่า a เนี่ยนะครับเขาก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ฮะ เป็น1อยู่แล้วนะครับ a เขาก็มีค่าเป็น1อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่า เพิ่ม นะครับ ถ้าเป็นคำสั่งเพิ่มครูทำเป็นตัวเดียวกันไปเลยนะจะได้ไม่งง ถ้าเป็นคำสั่งเพิ่ม นะครับ ปึ๊บจะเป็น2นะครับ ก็คือ resource มี1ถูกไหมฮะ เพิ่มจากตัวแปรนะครับเพราะมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่านะครับเพิ่มจาก a ไปอีก 1 ก็กลายเป็น 2 ถูกไหมฮะ เพิ่มจาก a ไปอีก 1 ก็กลายเป็น2 result เนี่ยมันคือมันมีค่าของมันอยู่แล้ว1นะฮะ พอมาใส่เครื่องหมายบวกข้างหน้าตัวแปรนะฮะตัวแปร a นี่ก็คือเพิ่มเข้าไปอีก1นะครับก็กลายเป็น1บวก1เป็น 2 ก็ให้แสดงค่านะครับค่าของ result ออกมา result ก็คือ2นะครับแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่า ครูใช้ตัวเดียวไปเลยนะครับจะได้ไม่งงตอนแรกครูกะแยกเป็น2โปรแกรม ถ้าเกิดว่าครู ลดล่ะ โอเค result มีอยู่แล้ว1นะครับถูก ไม่ถูกเพิ่มแต่มันไม่ได้ถูกลดนะครับ result มันไม่ได้ถูกลดนะครับ เดี๋ยวนักเรียนบอกเอ๊ะทำไมไม่เป็น0นะครับเพราะ result ไม่ได้ถูกลดมันมีค่าคงที่ค่าคงตัวของมันอยู่แล้วครับอันนี้คือ1เลยห้ามไปยุ่งกับมันนะครับแต่ไอ้ตัวแปรนี่ครับ ตัวแปรนะครับ a ตัวนี้ครับมันไม่ได้บวกเพิ่มให้นะครับไม่ได้บวกเพิ่มให้ดังนั้นมันก็เลย ยังมีค่าเป็น0อันนี้เอาเข้าใจง่ายๆครูไม่อธิบายซับซ้อนครับเป็น0 1บวก0ก็ยังได้ทำไมครับ1นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการลดและการ เพิ่ม ทีนี้ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ การตรวจสอบ เงื่อนไขอันนี้นี่คือแบบที่3แล้วนะครับการตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไข ก็เริ่มเข้ามาเช็คละนะครับเช็คเงื่อนไขโดยใช้ตัวแปร นะครับโดยใช้ตัวแปรที่กำหนด อันนี้ครูเอาแค่ตัวแปร a กับ b ก็คือเอาแค่นี้นะไอ้พวกนี้ไม่เอานะครับตัดไปก่อนกลัวนักเรียนงงนะครับ โอเคครับยังเหมือนเดิมนะฮะ แต่ทีนี้มีการ มาเช็คแค่ตัวแปรนะครับเช็คแค่ตัวแปร เช็คเฉยๆนะครับว่า a นะครับมากกว่า b ใช่หรือไม่ถ้าใช่ นะครับถ้าใช่ให้เพิ่มค่า เป็น 1 ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่เพิ่ม เดี๋ยวลองรันดูนะครับ รันแล้วเดี๋ยวคุณอธิบายให้ฟังปึ๊บ อันนี้คือมันจะเปลี่ยนเงื่อนไขมาคือถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นจริง เพิ่มค่า เป็น นะครับ1แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ จะเป็น0นะครับ ตีว่าอันนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ นักเรียนว่าอันนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ จริงหรือเท็จก็ถามว่าตัวแปร a มากกว่า b ใช่หรือไม่ใช่ไหม เราก็ไปเช็คดิครับนี่ a เท่าไหร่ครับ a เท่ากับ0ใช่ไหมฮะ b เท่ากับ2 a มันมากกว่า2 0มันมากกว่า2ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ <coughs> มันเป็นเท็จนะครับ เพราะว่า0มันก็ต้องน้อยกว่า2นี่ถูกไหมครับนะฮะ ดังนั้นค่าจึง นะครับเป็น0นะอันนี้จะทำงานไม่เหมือนกับไอ้2อันที่แล้วนะ2อันที่แล้วก็คือถ้าเกิดว่า2อันที่แล้วเป็นไงครับ2อันที่แล้วเป็นการเพิ่มถูกไหมครับเป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มค่า นะครับ แล้วก็ลดค่านะครับค่ามีอยู่แล้ว1นะครับให้ดูที่สัญลักษณ์ถูกไหมครับ อันนี้ดูที่สัญลักษณ์ถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์บวกอยู่ข้างหน้าตัวแปรก็เพิ่มไปอีก1 1บวก1เป็น2ถ้าอยู่ข้างหลังตัวแปรก็คือ ไม่เพิ่มก็เป็น1เท่าเดิมนะครับอันนี้คือ2กรณีแรกนะครับต้องแยกให้ออกเลยนะครับ ส่วนกรณีที่ครูกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับการลดค่าเทียบการเทียบค่านี้ นะครับ จะเป็น เงื่อนไขขึ้นมาใหม่ก็คือถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นจริง เพิ่มเป็น1ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จเพิ่มเป็น0อย่างอันนี้ที่ครูรันนั่นคือเงื่อนไขมันเป็นเท็จถูกไหมครับ นะครับพอบอก A มากกว่า B ไม่ใช่เพราะ A มันน้อยกว่า B ดังนั้นเวลารันออกมาเงื่อนไขมันเป็นเท็จมันก็จะเป็นผลรันก็จะเป็น0ถูกไหมฮะแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่อันนี้คือแบบที่2นะครับแบบที่4นะครับ ลองเปลี่ยนใหม่สมมุติว่าครูเปลี่ยนค่าจากในตัว A เป็น3เป็น3นะครับเป็น3นะครับ3ครู compile นะครับต้อง compile นะครับทุกครั้งนะครับ compile ก่อน นะครับเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรม ครูรันปุ๊บเห็นไหมครับค่าจะเป็น1เพราะอะไรถึงเป็น1เพราะว่า ตามเงื่อนไขเห็นไหมฮะ A มากกว่า B ใช่ A เป็น3 B เป็น2ตามเงื่อนไขแต่ถ้าเกิดว่าตัวแปรเปลี่ยนแล้วครูเอาใหม่ ครูมาเปลี่ยนสัญลักษณ์ตรงนี้ล่ะ มันจะเป็นจริงไหม compile ก่อนนะครับทุกครั้งนะฮะ compile ปึ๊บ เป็นจริงไหมครับเนี่ย A น้อยกว่า B ก็ไม่จริงอีกเพราะว่า A เป็น3 B เป็น2เห็นไหมฮะ นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นเท่ากับอีกอะนะครับเท่ากับ เท่ากับจะใช้คู่นะครับเครื่องหมายคู่ปึ๊บเช่นเดียวกัน ก็ไม่จริงอีกแหละนะครับจริงได้ไงล่ะ ก็3กับ2ถูกไหมฮะถ้าเปลี่ยนล่ะครูเปลี่ยน b เป็น3นะ ครูเปลี่ยน b เป็น3นะครับ a ก็เป็น3อันนี้ลองมาดูดิ นะครับ ว่า จริงไหม เงื่อนไขเป็นจริง อันนี้น่าจะใช้ด้วยกันไม่ได้ นะโอเค เดี๋ยวไปเรื่อยฮะเดี๋ยวนักเรียนจะงงอ่ะโอเคไม่ต้องไปจำมันเอาแค่ นะครับเอาแค่นี้พอ เอาแค่ว่า มากกว่าเป็นจริง นะครับ มากกว่าเป็นจริงก็ได้ นะครับ1น้อยกว่า ก็0นะครับแค่นั้นนะฮะ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็ลองดูนะครับ